ต้นสังกัด เจ็ด หนุ่ม บี ที เอส เผยเรื่องจริงหลังเกิดเรื่องเข้าใจผิดกันทั่วโลก ฉลองครบรอบ เก้า ปีไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับ บี ที เอส บอยกรุ๊ประดับโลกจากประเทศเกาหลีใต้ และเมื่อวานที่ผ่านมา สิบสี่ มิถุนายน ได้มีการไลฟ์ผ่านช่อง YouTube โดยสมาชิกในวงได้ออกมาเผยว่ากำลังจะมุ่งทำอัลบั้มเดี่ยวของแต่ละคน ออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะเผชิญกับประสบการณ์ใหม่ๆ และอยากลองทำสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยได้ทำ และจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยนำจุน หัวหน้าวงได้เผยว่า ผมคิดมาเสมอว่า บี ที เอส แตกต่างจากวงอื่น แต่ปัญหาของ เคป๊อป และระบบไอดอลโดยรวมคือ พวกเขาไม่ได้ให้เวลาคุณในการเป็นผู้ใหญ่ คุณจะต้องผลิตเพลงและทำงานต่อไป เราอยู่ร่วมกันมา เก้า ปี และกำลังเข้าปีที่ สิบ ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนสมาชิกและแฟนๆ ที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นอันดับแรก แต่เราต้องลองแยกจากกันบ้าง เพื่อเรียนรู้ที่จะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ช่วงเวลาเหล่านี้ต้องอาศัยเวลามาก หวังว่าจะไม่คิดในแง่ลบ และรับรู้ว่ามันเป็นแผนการที่ดีนะครับ พวกเราไม่ได้แยกวงหรืออะไร เราแค่แยกจากกันเพื่อใช้ชีวิตสักพักหนึ่ง บี ที เอส จะแข็งแกร่งขึ้นได้ มันเป็นช่วงเวลาและก้าวสำคัญเพื่อให้ บี ที เอส มุ่งไปสู่บทที่สองได้ครับ ดังนั้นเราก็หวังว่าอาร์มี่ของเราทุกคนจะเข้าใจอย่างที่ได้อยู่ร่วมกับเรามาตลอด เก้าถึงสิบ ปีครับ ล่าสุดทาง HYBE Corporation ได้ออกคำแถลงการมาว่าวง บี ที เอส ยังไม่ได้พักวงแต่อย่างใด โดยที่ member ทั้ง เจ็ด คนยังคงดำเนินงานแบบรายกลุ่มกันต่อไป ในขณะเดียวกันก็จะเดินหน้าทำงานโซโล่ของตัวเองด้วย บี ที เอส ไม่ได้พักวง โดยที่สมาชิกจะมุ่งเน้นไปที่โปรเจกต์เดี่ยวมากขึ้นในตอนนี้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ